Buffalo soldier.
สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยกับหนูอิ๋ว เสาวนีสอนสุระ ในรายการ Asia Morning รายการสารคดีท่องเที่ยววาไรตี้ ที่นำเสนอแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ แหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ แหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ และวัฒนธรรม ตลอดจนประเพณีท้องถิ่นต่างๆ สำหรับสัปดาห์นี้จะมีอะไรที่น่าสนใจ เราไปชมกันเลยค่ะ วันนี้เราจะพาท่านไปชมช้างและกระทิง ที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ เก้าร้อยหกสิบเก้า ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่กิ่งอำเภอสามร้อยยอด อำเภอปราณบุรี อำเภอกุยบุรี และอำเภอเมือง สภาพทั่วไปเป็นเทือกเขาสลับซับซ้อน เป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาตะนาวศรี สภาพป่าเป็นป่าดิบชื้น ป่าเบญจพรรณ หนาแน่นไปด้วยพันไม้เศรษฐกิจและสัตว์ป่า เนื่องจากมีแหล่งน้ำและอาหารสมบูรณ์ โดยป่ากุยบุรีนี้เป็นโครงการตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า ที่ทรงเปลี่ยนแปลงไร่สับปะรดให้เป็นป่าใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์ และเป็นแหล่งอาหารของสัตว์ป่านานาชนิด มีจุดชมช้างป่า ซึ่งห่างจากที่ทำการอุทยานประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร โดยมีเจ้าหน้าที่จะคอยบริการจัดรถพาเข้าไปชม คิดค่ารถคันละ แปดร้อยห้าสิบ บาท นั่งได้ แปด คน ระหว่างทางเจ้าหน้าที่จะคอยอธิบายเรื่องราวเกี่ยวกับป่าแห่งนี้ และความรู้เกี่ยวกับสัตว์ป่า ให้นักท่องเที่ยวได้ฟังตลอดเส้นทาง เมื่อมาถึงจุดชมช้างป่า ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่สวยงามและกว้างใหญ่ไพศาล นอกจากจะได้เห็นช้างแล้ว ก็ยังได้เห็นสัตว์ป่าชนิดอื่นๆ เช่น วัวกระทิง เก้งหม้อ ค่างแว่น ลิง ชะนี ที่ออกมาหาอาหารกินร่วมกันในช่วงเวลาเย็นๆอีกด้วย ซึ่งเวลาที่จะได้พบเห็นสัตว์ป่าเหล่านี้จะเป็นช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ นอกจากนี้ยังจะได้พบเห็นผีเสื้อ นก แมลงชนิดต่างๆ รวมถึงพันไม้อีกหลายๆชนิดที่หาชมได้ยาก รวมทั้งไม้จันหอมที่ผ่านพระราชพิธี เพื่อนำไปทำพระโกศของพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์อีกด้วย โดยเจ้าหน้าที่จะจัดทำเป็นเส้นทางเดินเท้า ให้ผู้สนใจศึกษาธรรมชาติ ได้เข้าไปใช้ประโยชน์ เรียนรู้และเพลิดเพลินกับธรรมชาติโดยรอบ ทางอุทยานมีบ้านพักไว้บริการสองหลัง ภายในมีสามห้องนอน สองห้องน้ำ มีห้องโถงและห้องครัว พักได้หลังละหกคน ราคา หนึ่งพันแปดร้อย ต่อหนึ่งคืน ทางอุทยานยังได้จัดสถานที่กางเต็นท์ไว้บริการ โดยค่าธรรมเนียมสำหรับบุคคลที่นำเต็นท์มาเอง เต็นท์ละ สามสิบ บาทต่อคืนต่อหลัง หากไม่มีเต็นท์ ทางอุทยานมีไว้บริการ โดยคิดค่าเช่าเต็นท์ ขนาดสองคน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อหลังต่อคืน เต็นท์สำหรับสี่คน สามร้อย บาทต่อหลังต่อคืน และเต็นท์สำหรับ สิบสาม คน คิดค่าบริการ สองร้อยเจ็ดสิบ บาท ต่อหลังต่อคืน ค่าธรรมเนียมในการเข้าชมอุทยานกุยบุรี ผู้ใหญ่ สองร้อย บาท เด็ก หนึ่งร้อย บาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ อุทยานแห่งชาติกุยบุรี ตู้ปนสิบ ปนจ กุยบุรี อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รหัสไปรษณีย์ เจ็ดเจ็ดหนึ่งห้าศูนย์ หรือโทร ศูนย์แปดห้า สองเก้าศูนย์ เจ็ดสี่สามหก ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ นี่ อุทยานแห่งชาติกุยบุรีครับ ตอนนี้ที่เราอยู่นี่ครับเป็นหน่วยพิทักษ์ที่กลห้าห้วยลึกครับ ทางเข้าชมช้างป่าอุทยานแห่งชาติกุยบุรี นะครับ ในพื้นที่ของเรามีช้างประมาณสองร้อย กว่าตัวครับ แล้วก็กระทิงร้อยกว่าตัวนะครับ ในพื้นที่ที่เราไปชมสัตว์ป่านะครับประมาณหมื่นกว่าไร่ นะครับ การเข้าชมสัตว์ป่าเนี่ยเรามีรถของชาวบ้านที่ตั้งเป็นชมรมการท่องเที่ยว มีจำนวนประมาณสามสิบห้าคันนะครับคันละแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ คือรถของชาวบ้านที่จะเข้ามาชมสัตว์ป่าจะต้องจอดอยู่ที่หน่วย ห้วยลึกนะครับ จะมีไกด์แล้วก็ รถของชมรมพาเข้าชม
มีทุกวัน
มีทุกวันครับเปิดเราเปิดทุกวันครับ
กี่ กี่โมง
ตั้งแต่เวลาบ่ายโมง สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ ครับ
ครับ
ทุกวันครับ
นอกจากมีช้างมีกระทิงแล้วเรามีอะไรอีกนะ
ก็จะมีพวกเนื้อทรายพวกเก้งนะครับให้ชมนะครับ
นก
พวกนกแจ็คนกเงือกครับมีเยอะ
นกนี่พันธุ์อะไรบ้าง
อ่ามีหลายชนิดครับ
อะไรพันธุ์นะ
ครับหลายพันธุ์
มี
ครับ
มีบ้านพักมีเต็นท์อะไรไหม
ครับ
บริการมีไหมตอนนี้
ก็ตอนนี้นะครับเรากำลังเตรียม ลานกางเต็นท์แล้วก็ที่พักครับให้กับนักท่องเที่ยวที่มาชมแล้วก็เป็นลานกางเต็นท์อีกที่ที่หน่วยพิทักษ์ที่สำโรงครับหน่วยพิทักษ์ที่สำโรงทำลานกางเต็นท์นะครับเที่ยวชมวิวครับ
อ๋ออีกนานไหมที่จะมีบ้านพักมีเต็นท์
อ่าก็น่าจะอีกภายในปีนี้ครับ
จากอุทยานแห่งชาติกุยบุรี เราได้เดินทางไปยังอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธร ซึ่งตั้งอยู่ภายในบริเวณค่ายพระรามหก ถนนเพชรเกษม ตำบลชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ก่อตั้งขึ้นเพื่อฟื้นฟูพัฒนาสิ่งแวดล้อมป่าชายเลน ป่าชายหาด ป่าเบญจพรรณ และที่อยู่อาศัยของสัตว์นานาชนิดในบริเวณนี้ ให้กลับมาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ เป็นศูนย์ให้ความรู้ เผยแพร่และฝึกอบรมระดับสากลด้านการอนุรักษ์พลังงาน ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ตลอดจนส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เพื่อกระตุ้นและปลูกฝังจิตสำนึกของประชาชน ให้เห็นคุณค่าของการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยทุกคนมีโอกาสที่จะนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับ ไปใช้ในชีวิตประจำวัน สถานที่น่าสนใจภายในอุทยานมี ศูนย์พลังงานเพื่อสิ่งแวดล้อม เป็นศูนย์การเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับพลังงาน การอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม มีการจัดนิทรรศการในลักษณะของการสื่อสารสองทาง โดยนิทรรศการจะแบ่งออกเป็นสองสถานี ซึ่งแต่ละสถานีจะเป็นการนำเสนอในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป นอกจากนี้ยังมีห้องประชุม พร้อมวิดีทัศน์เกี่ยวกับสถาบันแห่งนี้ ให้ผู้มาเยือนได้ชม มีร้านอาหารและร้านขายของที่ระลึกอีกด้วย ค่ายการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม และค่ายสิ่งแวดล้อมนานาชาติ เป็นสถานที่สำหรับการเข้าค่ายพักแรมสำหรับองค์กรต่างๆ ทั้งเป็นหมู่คณะและบุคคลทั่วไปที่สนใจศึกษาหาความรู้ในเรื่องของการอนุรักษ์พลังงาน ทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมและภูมิปัญญาไทย ภายในค่ายมีบริการบ้านพักเป็นหลัง และบ้านพักรวม นอกจากนี้ยังสามารถสัมผัสกับห้องเรียนธรรมชาติ ภายในอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธร อาทิ ป่าชายเลน ป่าชายหาด และป่าบก การฟื้นฟูสภาพดินเสื่อมโทรม หอดูนก การสาธิตสูบน้ำโดยใช้พลังงานลม การสาธิตการสูบน้ำโดยใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ ธรรมชาติของป่าชายเลน เมื่อใบไม้ ดอก ผล เปลือก ร่วงหล่นลงสู่พื้นดิน และชุ่มน้ำ ก็จะมีสัตว์เล็กสัตว์น้อยมาเก็บกิน ทั้งสดและแห้ง ที่เห็นเป็นปูแสมสีส้ม กำลังลากไม้ไปกิน ปูแสมนั้นมีหลายชนิด ทั้งสีส้มและสีแดง ศูนย์เยาวชนพลเมืองดีสร้างสื่อสร้างสรรค์สังคม หรือ วาย ซี เอ็ม ซึ่งมีอดีตพระเอกดัง ทูล หิรัญทรัพย์ เป็นผู้ก่อตั้งร่วมกับมูลนิธิเดอะบอส สโมสรโรตารี่ กรุงเทพไชน่าทาวน์ เดินหน้าดึงเยาวชนคนดีเข้ามาสู่เส้นทางที่จะร่วมกันปฏิรูปประเทศ จากจุดเล็กๆของสังคม ในชุมชนโรงเรียน วิทยาลัย และถึงมหาวิทยาลัย ซึ่งแบ่งกลุ่มออกเป็นสองกลุ่ม อายุระหว่าง สิบสามถึงสิบเก้า ปี และ สิบแปดถึงยี่สิบสาม ปี เข้าร่วมโครงการจัดอบรมในระยะเวลา สิบห้า วัน ในการทำสื่อโทรทัศน์ และภาพยนตร์ สื่อสิ่งพิมพ์ นิตยสาร สื่อวิทยุออนไลน์ และการทำอีเวนต์ สอนให้เรียนรู้กระบวนการทางความคิด เพื่อที่จะนำความรู้ไปถ่ายทอด รุ่นต่อรุ่น เพื่อสร้างสังคมให้มีความสามัคคีปรองดองกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกันด้วยรอยยิ้ม ความตั้งใจเสียสละ เมื่อแนวความคิดตกผลึก ทูลจึงนำแนวความคิดนี้ไปเสนอผู้ใหญ่ที่จะมาเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนในเรื่องของค่าใช้จ่ายดำเนินการ กับการเสียสละ จึงได้ดอกเตอร์วิสุทธิ์ วิทยาฐานะกร ประธานมูลนิธิเดอะบอส เข้ามาสานต่อ รับเอาโครงการนี้เข้ามาอุปถัมภ์ เพื่อเดินหน้าสร้างสื่อที่จะเผยแพร่กิจกรรมการทำความดีในหน้าที่พลเมือง นอกจากผู้อุปถัมภ์แล้ว ยังมีผู้สร้างสรรค์แนวความรู้ในแต่ละสาขา ไม่ว่าจะเป็นรองศาสตราจารย์สุภัทรา โกศยกานนท์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชมงคลพระนครวิทยาเขตเทเวศร์ คุณชัยวัย พูลลาภมงคล ผู้ว่าการภาค สามสามห้าศูนย์ โรตารี่สากล คุณลินดา รัฐเมธา นายกสโมสรโรตารี่กรุงเทพไชน่าทาวน์ คุณปานทิพย์ กิติประภัส อดีตนายกสโมสรโรตารี่กรุงเทพไชน่าทาวน์ เดินทางเข้ามาร่วมแถลงข่าว ณ ห้องประชุมชั้น หก คณะครุศาสตร์ อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร เพื่อประกาศความพร้อมการนำเอาโครงการนี้นำร่องอยู่ในกรุงเทพทั้ง ห้าสิบ เขต คัดเอาบุคคลคุณภาพที่จะมารองรับข้อมูล เพื่อนำไปเผยแพร่จะทำให้เสร็จในอีก สี่ ปีข้างหน้า ก่อนที่จะขยายเครือข่ายครอบคลุมไปทั่วประเทศในอนาคตอันใกล้นี้
จริงๆแล้วอยากอยากจะบอกว่าเรามี สองกลุ่มเป้าหมายหลักๆนะครับก็คือเยาวชนที่อยู่ในระดับของ อาชีวศึกษาและอุดมศึกษานะครับระหว่าง สิบแปด นะครับไปถึง ยี่สิบ กว่านะครับตรงนี้เป็นเป็นเขาเรียกว่า กำลังจะเริ่มเริ่มเริ่มต้นชีวิตนะครับตรงนี้เราก็เข้าไปช่วยเขาให้เขาคิดเป็นให้เขามีทักษะเรื่องเรื่องการที่ว่าก่อนที่จะไป ทำงานมีการฝึกงานก่อนนะครับแล้วก็โรตาเรียนเอ่ยใครเลยก็มาช่วยเอกชนก็เข้ามาช่วยนำเด็กพวกนี้ไปไปฝึกงานนั่นคือหนึ่งหนึ่งหนึ่งกลุ่มเป้าหมายกลุ่มเป้าหมายที่สองก็คือเยาวชน สิบสามถึงสิบเก้า ก็คือมัธยมมัธยมต้นถึงปลายนะครับตรงนี้ก็ทุกคนมีสิทธิ์หมดเพียงแต่ว่าเมื่อเราไปในพื้นที่นั้นเราไปตามโรงเรียนนั้นนะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเปิดโอกาสให้ตัวเองหรือเปล่าเราเนี่ยมาเปิดให้ให้อยู่แล้วกรุงเทพมหานครเนี่ยห้าสิบเขตเราบุกอยู่แล้วแต่ว่าอีกสี่อีกสี่ภาคเนี่ยมันต้องมันต้องค่อยๆไปแต่ โครงการนี้ต้องเบ็ดเสร็จภายในสี่ปี นะครับเพราะว่าเพราะว่าเราจะได้ประเมินได้ว่าสี่ปีเนี่ยที่เราเราทุ่มเทกับตรงนี้ไปนะครับมันได้อะไรกลับมามันมีการเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนามีการมีการที่ว่า ลดลดปัญหาสังคมลงไปไหมนะครับโดยที่ว่าเยาวชนเนี่ยเป็นผู้ที่ นำ นะครับนำนำการรณรงค์นี่ออกไปนะครับเพราะฉะนั้น เด็กทุกคนนะครับบอกเรียนตรงๆว่ามีโอกาสกันทั้งนั้นเพียงแต่ว่าจะเปิดโอกาสให้ตัวเองหรือเปล่า นะครับตรงนี้นะฮะก็ก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านเองแล้วล่ะว่าเพราะว่าท่านไม่มีค่าใช้จ่ายเลย ท่านมาเรียนก็เรียนฟรีนะครับถ้าไปเรียนตามมหาวิทยาลัยก็สี่ปีแต่นี่สิบวันให้รู้พื้นฐานการผลิตและผลิตด้วยและนำไปออกสู่สาสาธารณะ ตรงนี้ไม่ไม่มีโอกาสอย่างนี้อีกแล้วครับ
เมื่อเร็วๆนี้นายธวัชชัย กิติรัตนวิวัฒน์ ประธานกรรมการบริหาร บริษัท แปดสิบแปด แปซิฟิก จำกัด พร้อมด้วยนายชาตรี ศรียาภัย นายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย และพลเอกกสิณ ทองโกมล ผู้ทรงคุณวุฒิ สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ได้มอบเครื่องตัดเหล็กประสิทธิภาพสูง ภายใต้โครงการ Cut to Life ตัดเพื่อต่อชีวิต ผ่านศูนย์บริการการแพทย์ฉุกเฉิน กรุงเทพมหานคร หรือศูนย์เอราวัณ โดยมีนายแพทย์เพชรพงศ์ กำจรกิจการ ผู้อำนวยการศูนย์เป็นผู้รับมอบ เพื่อสนับสนุนการทำงานด้านสาธารณภัยของมูลนิธิต่างๆ โดยมีนายแพทย์สามารถ ตันอริยกุล ผู้อำนวยการสำนักการแพทย์ เป็นประธานในการรับและมอบคีมตัดเหล็กดังกล่าว ให้แก่ตัวแทนมูลนิธิร่วมกตัญญู ปอเต็กตึ๊ง กู้ภัยร่มไทร และสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กรุงเทพมหานคร ตลอดจนหน่วยแพทย์ฉุกเฉินภายใต้ศูนย์เอราวัณ คีมตัดเหล็กตัวนี้ผลิตโดยบริษัทคนไทย มีขนาดเล็กแต่สามารถตัดเหล็กขนาดใหญ่ได้ดีกว่าคีมตัดเหล็กทั่วไป โดยใช้คนตัดเพียงคนเดียว เพราะใช้ระบบไฮดรอลิกในตัว ถือเป็นอุปกรณ์อีกชนิดที่ช่วยเสริมการทำงานของเจ้าหน้าที่ เหมาะกับพื้นที่ขนาดเล็ก ที่เครื่องมือขนาดใหญ่ไม่สามารถทำงานได้สะดวก ซึ่งสามารถช่วยชีวิตผู้ประสบภัยได้อย่างทันท่วงที
ที่สุดนะครับให้พี่ปีเตอร์ของเราตัดเลยนะครับ แต่นี่เป็นการทดสอบประสิทธิภาพนะครับของครีมตัดเหล็กไฮดรอลิกว่าตัดได้จริงนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโอ้ครับขาดแล้วนะครับ ไม่ถึงนาที ยอดเยี่ยมมากทีเดียวนะครับ
ถ้าเขาเอ่อเกิดประสบภัยต่างๆนะฮะ อยากจะให้ตรงนี้เป็นเป็นตัวที่นำร่อง ซึ่งสินค้าเมืองนอกเนี่ยตัวมันเป็นแสน
อืม
และในมูลที่ตัวหนึ่งก็ตัวก็เป็นแสนกว่าขึ้นไปเกือบสองแสนนะฮะ
ฮะ ครับ
ถามว่าเราก็มาเพื่อใช้ประโยชน์ทางทางด้านนี้โดยตรง
แล้วเครื่องตัดเหล็กอันนี้มีต้นทุนเท่าไหร่
สี่ห้าหมื่นบาทครับ นะฮะ
อันนี้มอบให้กับศูนย์เอราวัณ
ครับ
ห้าสิบสามตัวครับผม
มันรวมทั้งมูลนิธิทุกๆมูลนิธิแม้กระทั่งจังหวัด
ใช่ครับ ครับแม่ฮ่องสอนด้วยครับ
แม่ฮ่องสอน นะครับเพราะเราเองเรา
มูลที่ร่วมตันยูปอยตึง
ในกลุ่มสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงประเทศไทยเนี่ย
ครับ
คุณธวัชชัยก็เป็นประธานนะฮะฝ่ายกิจกรรมเราก็ต้องการที่จะให้ช่วยกันเผยแพร่
ครับผม ครับ
นะฮะแล้วก็เป็นจิตอาสานะองค์กรเรานี่มันเหมือนเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์นะครับที่จะคอยช่วยทุกส่วนทั้งหน่วยงานต่างๆและคุณธวัชชัยก็มีจิตใจที่ดีมาก ได้ทุนได้ได้ลงทุนตรงนี้เนี่ยเพื่อที่จะ เป็นการช่วยเหลือคนที่ประสบภัย นะฮะ เราถือว่าอันนี้เป็นเป็นบุญกุศลใหญ่นะครับซึ่งวันนี้มาก็แถลงข่าวในเรื่องของการใช้งานดูเหล็กนี่ครับเนี่ยเหล็กเล็กเหล็กใหญ่เนี่ย
ครับ
ตัดได้โดยใช้คนคนเดียวแล้วก็ผู้ใหญ่อายุมากนะฮะคนชราก็ยังตัดได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครสนใจนะฮะในองค์กรต่างๆสนใจก็ติดต่อมานะฮะที่สมาคมผู้สื่อข่าวหรือคุณธวัชชัยนะครับ บอกตามสื่อมาแล้วเราจะพิจารณามอบให้อีก
ครับผมเพื่อสาธารณประโยชน์ครับ
นะฮะ เราจะมอบให้อีกนะครับเพื่อสาธารณประโยชน์แต่ในส่วนของการวางตลาดนี่เรายังไม่ได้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 ยังยังยังไม่ได้ทำนะฮะแต่ว่าเราต้องการที่จะช่วยชีวิตคน
ยังไม่มีแผนยังไม่มีแผนครับ
cut to life
ครับตามสโลแกนครับต่อตัดเพื่อชีวิตครับ
ใช่ไหมครับ ก็ต้อง ครับ นะฮะ trademark ก็คงอาจจะเป็น cut to life นะฮะแล้วก็
ครับ
ซี ที แอล นะครับ
ครับผมแล้วที่มอบให้ทางมูลนิธิทั้งหมดห้าสิบสามตัวครั้งนี้ก็คือว่า
แต่ว่าตอนนี้ ครับ
ซ่อมคือตลอดชีพ
อ่า
เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ซึ่งไม่เราไม่อิงในเรื่องการทำประโยชน์กำไรตรงนี้
อ่า
ทั้งหมด ห้าสิบสาม ตัวนี่มูลค่าทั้งหมดรวมๆแล้ว
ก็หลายล้านนะ น้องคำนวณดู
ครับ ครับ
นะฮะแต่ว่าจริงๆตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะจะ ถ้าเกิดเรามีการจัดจำหน่ายนะครับ
ครับ
เราก็คิดว่าเราเจตนาต้องการที่จะให้ทุกๆบ้านเนี่ยมีไว้คนละหนึ่งตัวเหตุผลเพราะว่า อย่างน้อยๆเนี่ยตามบ้านตามตึกเนี่ยมันมีกรงเหล็กอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งเวลาเกิดมีอะไรฉุกเฉินหรือเอ่อไม่สามารถที่จะเปิดได้ทันท่วงทีจะจะรอมูลนิธิมามันก็ยัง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 อาจจะช้าอันนี้สามารถตัดได้เลยนะฮะซึ่งช่วยชีวิตตัวเราไว้ก่อน
มิสเตอร์มานูเอล เดอโรซา รองประธานกรรมการฝ่ายการค้าและพาณิชย์ สินค้าอาหารสด เทสโก้โลตัสจัดการแถลงข่าวเปิดตัวเทศกาล Taste of New Zealand เป็นเทศกาลอาหารที่นำเอาอาหารทะเลจากประเทศนิวซีแลนด์ ไม่ว่าจะเป็นหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ ปลาแซลมอน เนื้อปลาคอด ตลอดจนผลไม้ขึ้นชื่อของนิวซีแลนด์อย่างกีวี และอะโวคาโด มาจัดจำหน่ายที่ เทสโก้โลตัสไฮเปอร์มาร์เก็ต และ เทสโก้โลตัสเอ็กตร้า สามสิบสาม สาขาทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม ในวันแถลงข่าวได้รับเกียรติจากมิสเตอร์คาเรน แคมเบล ทูตพาณิชย์นิวซีแลนด์ประจำประเทศไทย มากล่าวเปิดงาน โดยมีเหล่าเซเลบริตี้ชื่อดังมาร่วมปรุงอาหารเมนูนิวซีแลนด์ซีฟู้ดสลัด ให้ผู้ร่วมงานได้ชิมกันอย่างเอร็ดอร่อย
มีวางแผนไว้ซึ่งซึ่งปกติเนี่ยเวลาเราจัดอีเวนต์ทุกๆครั้งเนี่ยก็เรา plan ว่ายอดจะเติบโตประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับผมแล้วแล้วจะจัดอย่างนี้ไปตลอดหรือว่ามีเฉพาะปีนี้ปีเดียว
ครับ อ๋อจัดแบบนี้ตลอดครับ
แบบนี้ตลอดเลยครับ
นอกจากที่เราจะทำกับนิวซีแลนด์แล้วเรายังทำกับอีกหลายๆประเทศครับไม่ว่าจะเป็นชิลีแล้วก็ในส่วนของเอ่อ เอ่อเกาหลี ครับ
ครับ แล้วคาดว่า <coughs> จะมีผลเกินคาดแล้วป่ะฮะ
ผมคิดว่าจากสิ่งที่เราทำทุกๆครั้งเทสโก้จากกิจกรรมทุกๆครั้งเนี่ยผมว่าลูกค้าให้ความสนใจเป็นอย่างอย่างสูงครับแล้วก็เราน่าคิดว่าน่าจะประสบความสำเร็จ
ครับผมแล้วลูกค้าประเภทอิสลามหรือว่าทั่วไป
ครับ ทุกทุกกลุ่มครับเทสโก้เรารับลูกค้าทุกกลุ่มแล้วก็ทั้งไทยทั้งอิสลามผมว่าเพราะว่าผลไม้กับซีฟู้ดเนี่ย
ครับผมเข้ากันได้
ทุกทุกเข้ากันได้แล้วก็ทุกคนสามารถรับประทาน ทุกกลุ่ม
ครับขอบคุณ
บริษัทมีโมชั่นจำกัด จับมือกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดงาน Gravity Thailand สองพันสิบสี่ ขึ้น ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ลานจอดรถ สยามปาร์คซิตี้ สวนสยามทะเลกรุงเทพ โดยเนรมิตพื้นที่ลานจอดรถให้กลายเป็นลานเต้นรำเต็มพื้นที่ทั้งหมด ด้วยระบบแสงสีเสียงกระหึ่มโลก โดยงานแถลงข่าวได้รับเกียรติจาก นายธวัชชัย อรัญญิก ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย มาเป็นประธานกล่าวเปิดงาน นายยอดสุขวิวัฒน์ กรรมการผู้จัดการบริษัทมีโมชั่นจำกัด มากล่าวขอบคุณผู้ว่าททท.และสื่อมวลชน มีทีมงานอาคาเดีย เจ้าของโปรเจกต์นำโดย ดอม โชตินิต ผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ บริษัทมีโมชั่นจำกัด มาร่วมแถลงข่าวณโรงภาพยนตร์ ศูนย์การค้าสยามพารากอน Gravity คือดนตรีที่เปิดโดยดีเจระดับโลก มาสร้างสีสันบนเวทีแมงมุมเหล็กยักษ์ สูงเท่ากับตึก ห้า ชั้น ด้วยความกว้างถึง ยี่สิบห้า เมตร ที่ขาแมงมุมยังมีนาฏกรรมการแสดงแนวคาบาเร่ เป็นศิลปะที่สวยงาม โดดเด่น ด้วยดนตรีเร้าใจตลอดเวลา พบกับมนุษย์ไฟฟ้าที่ใช้แสงเลเซอร์ มีพลังไฟฟ้าถึง สี่ ล้านโวลต์ เป็นนวัตกรรมทางไฟฟ้าที่จะนำมาแสดงในคืนวันนั้น ประเทศไทยเป็นแห่งแรกของโลกที่ทีมงานอังกฤษ เจ้าของ Gravity นี้จะมาสร้างความตื่นเต้นเร้าใจในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน เพียงรอบเดียวเท่านั้น รีบจองบัตรเอาไว้ก่อน จะได้รับการคัดเลือกเพียง แปด คนเท่านั้นที่จะได้ยืนถ่ายรูปบนแมงมุมยักษ์ที่หนักกว่า สาม ตัน กับความมหัศจรรย์แห่งดนตรีในครั้งนี้
ครับการจัดงาน Gravity Landing Bangkok สองพันสิบสี่ ครั้งนี้ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทางมี Motion Production นะครับที่เป็นผู้นำรายการดีๆมาจากต่างประเทศ วัตถุประสงค์ก็คือตอนนี้เราต้องการความเชื่อมั่นชาวต่างประเทศให้เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทย เราคิดว่า Marketing Music Marketing เนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่สามารถให้มีแฟนคลับติดตามมาทางการท่องเที่ยวก็เลยสนับสนุนการจัดงานครั้งนี้ เพราะว่าการแสดงดนตรีครั้งนี้เป็นการแสดง ครั้งแรกในประเทศไทยที่ผมกล้าพูดได้เลย เพราะปกติ การแสดงอย่างนี้มีเฉพาะที่อังกฤษหรือที่ยุโรป แต่ครั้งนี้การแสดงไอ้ Gravity Landing Bangkok เนี่ยซึ่งเป็นของอาคาเดียเนี่ยเป็นลูกของแมงมุมยักษ์เนี่ยก็จะมาแสดงครั้งแรกที่ประเทศไทยณวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ในปีนี้นะครับที่สวนสยามนะครับ เราหวังว่าจะมีนักท่องเที่ยวที่ติดตามมาจากประเทศอังกฤษเนี่ยประมาณอย่างน้อยก็ สามสี่ พันคนนะครับ แล้วก็คิดว่านักท่องเที่ยวที่อยู่ในนี้จะเป็น expat หรือเป็นนักท่องเที่ยวที่อยู่รอบข้างจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะครับที่ใกล้ๆในเอเชียก็จะจะติดตามมามาท่องเที่ยวเราด้วย ก็ถือว่าเพื่อสร้างความเชื่อเชื่อมั่นว่าประเทศไทยเนี่ยเชื่อได้ มีดนตรีสากลที่มาแสดงนะครับ อันนี้เป็นจุดมุ่งหมายใหญ่เลย และคาดว่าการแสดงครั้งนี้จะมีเงินสะพัด หมุนเวียนก็สามร้อยกว่าล้านบาทนะครับผม
ก็สำหรับงาน Gravity สองพันสิบสี่ นะฮะ Gravity Thailand สองพันสิบสี่ ที่เราจัดขึ้นเนี่ยก็ปีนี้ก็นำมาซึ่ง Arcadia The Bangkok Landing ก็เป็นงานที่ใหญ่ที่สุด ที่เคย production ที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ เป็น production show จากประเทศอังกฤษนะครับ จากงาน Glastonbury นะครับ ก็เป็นเวทีแมงมุมยักษ์ ขนาดเท่าตึก ห้า ชั้นนะครับ อย่างที่ได้เห็นภาพกันก็หวังว่า แล้วก็แล้วก็มี Lord of Lightning ซึ่งเป็นเทพสายฟ้าพลังงาน สี่ ล้านโวลต์ที่เอามาให้ด้วย ก็อยากให้คนมาดูกันเยอะๆนะครับ ครับ
จริงๆมันจะเป็นแบบว่า ผสมผสานอย่างอื่นด้วย
คือจริงๆเนี่ยงานไม่ใช่แค่เทศกาลดนตรีบอกเลย คือเรามีทั้งกายกรรม มีทั้งศิลปะ มีทั้งวิศวกรรม มีเทคโนโลยีใหม่ๆ มี production ที่อลังการงานสร้างมากๆ มีระบบเสียงที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ แล้วก็แบบว่ามีระบบไพโรเทคนิคที่น่าตื่นตาตื่นใจมากๆ ก็อยากให้ทุกคนได้มาดูกันครับ
ค่ะ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้ว ท่านสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube เพียงแค่พิมพ์คำว่า Asia Morning Tube ตามที่ขึ้นมาหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ หรืออีกหนึ่งช่องทางคือ Facebook Fanpage ชื่อรายการ Asia Morning อย่าลืมติดตามชมรายการ Asia Morning ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้หนูอิ๋วต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ